เทศธรรมปาไม่ได้ตั้งลนโมงระลนกนอกน้อมต่อระพุทธเจ้าก็ทำพระสงฆ์และก็อธิบายไปเลยทีเดียวท่านผู้ฟังก็กระุณานั่งตามสบายทําความสงบใจไม่ต้องประนมมือก็ไม่เสียความเคารพขอให้ใจเคารพทำอยู่ภายในภายในความรู้สึกคือใจหรือไม่ใจส่งไปในนที่ต่างๆตามปกติของใจ คิดไปอย่างนั้นเสมอในขณะที่ฟังทำก็เพลินนาให้ความรู้สึกคือใจนั้นอยู่กับตัวการทำเสียงหนักฉันทำก็จะชัดเจนขึ้นยิดเมื่อได้รับความสัมผัสจากทำอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีอะไรเข้ามาแทรกจิตไม่มีทางที่จะแยกออกไปสู่อารมณ์ภายนอกเพราะความสัมผัสจารทำสืบเนื่อ,องกันอยู่โดยลำดับแล้ว ใจก็จะมีความสงบลงไปใจที่สงบลงไปนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะให้เรารู้ความแปลกประหลาดของใจถ้าไม่มีความสงบเลยความแปลกของใจก็ไม่มีเราผ่านโลกมานา ท,ทุกคนพอได้โสล่ออกมาสู่ความเป็นมนุษย์ก็เริ่มผ่านโลกมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงบัดนี้เป็นเวลาหลาย,ลายเดือนหลายปีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเราคือใจนี้เราก็ได้รับทราบมาโดยลำดับ ทั้งดีทั้งชั่วทั้งด้ทั้งเสียทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งสนนเถริญสรเสริญนินทาเพราโลกเป็นอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ทีนี้การเรียนทำการศึกษาทำการปฏิบัติทำเพื่อผลประโยชน์อะไรนี่เป็นปัญหาหนึ่งที่ควรจะคิดอ่านกันเพราะศาสนานั้น ตามหลักธรรมท่านก็กล่าวไว้แล้วว่าเป็นผู้ควรแก่มนุษย์ยิ่งกว่าภูมิใดๆทั้งหมด้พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แต่และองค์อง์ก็ต้องมาตรัสรู้ในแดนแห่งมนุษย์เองให้ไปตรัสรู้ที่อื่นการประกาศสอนธรรมก็สอนลงที่แดนแห่งมนุษย์ก่อนอื่นณแสดงอย่างเปิดเผยก็แสดงแก่มนุษย์ แสดงทุกแง่ทุกมุมตลอดถึงอากับกิริยาทั้งกายทั้งวาจาตลอดถึงใจที่คิดเกี่ยวกับโลกก็คือโลกมนุษย์เป็นผู้ที่ได้เรีเยบบรรดาโลกทั้งหลายอยู่มากเกี่ยวกับเรื่องาศาสนธรรมคือศาสนาแล้วที่นี่ศาสนากับเรามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรมัง่ง ความรู้สึกของเราในบางครั้งหรือบางรายจึงเห็นว่าศาสนานไม่จําเป็นก็มีศาสนานเป็นของจําเป็นก็มีแล้วเมื่อศาสนานไม่จําเป็นแล้วเราจําเป็นกับอะไรมีสกวรเป็นปัญหาหนึ่งขึ้นมาสําหรับเราถ้าต้องการเหตุผลต้องการหลักเกณฑ์ต้องการสาระคุณแก่ตนเพราะเราเกิดมาด้วยกันไม่ต้องการมา ล่มมาจมมาคิดหายวายป่วงต้องการหาคุณงามความดีหรือสิ่งที่เป็นกาไรติดตัวมาโดยลำดับหรือต้องการหลักฐานมั่นคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางหน้าจิตใจของเราแม้แต่สิ่งภายนอกเรายังคงขวายเหมือนโลกทั่วไปก็เพื่อเป็นหลักฐานเป็นเครื่องประกรันชีวิตเราเป็นตึกด,ดามบ้านช่องหรือบ้านเรือนอาหารการบริโภคเครื่องมือผมเหล่านี้เป็นเครื่องประกันหรือเป็นเครื่อง ยึดเครื่องเหนียวเครื่องอาศัยของเราทั้งนั้นโลกทั้งหลายเกาะแสลงกันถือเป็นสิ่งสาคัญเพราะร่างกายจิตใจได้อาศัยสิ่งเหล่านี้หากไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วก็สร้างอยู่ไม่ได้ต้องสลายไปโดยไม่ถึงการเลยวัานหนึ่งเราที่ไม่เคยอดอาหารเราลองอดดูสักวันจะเป็นยังไงบ้าง เราเห็นคุณค่าของอาหารมากมายกายกองในวันที่เราอดอาหารแต่ถ้ารับทานอยู่ที่คิดชัดทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาหิวโหวยเลยนั้นอาหารก็ไม่ค่อยสําคัญพอาไม่ค่อยหิวรื่งดูเรื่องจินเลยกลายเป็นเรื่องสนุกสนานไปเสียก็ไม่มีอะไรสำคัญเพราะตัวเราไม่มีความสําคัญหาความทดสอบคนได้ยา นี่หากเราได้มาอดอาหารเพียงวันนึง่งเท่านั้นอาหารจะมีความจําเป็นอย่างไรบ้างคิดหน้างนาเราลองอดไม่ต้องห่มผ้าสักคืนหนึ่งเราจะเห็นความจําเป็นของผ้าเพียงไรเห็นคุณค่าของผ้าเพียงไรแล้วคืนหนึ่งไม่ได้นอนนี่เราจะเห็นคุณค่าแห่งการหลับนอนมากน้อ,นอยเพียงไรถ้า,าเราตั้งข้อสังเกตในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรา เงินทองเข้าของที่เราใช้อยู่ในบ้านเรือนของเราแต่พอยางยิ่งเงินเนี่ยอยู่ในบ้านก็ยังจิดกระเป๋าเราอยู่ได้เออกจากบ้านไปต้องจิดแนบไปเลยมากน้อยตามความต้องการของตนที่เห็นว่าจะเพียงพอกับความจําเป็น,นถ้าไม่มีสิ่งน,นี้แล้วเราจะทํายังไงต้องการอะไรก็ไม่ไม่ได้เพราะว่ามีเงินไม่ติดตัวไป ถึงาที่เราเห็นว่าเป็นความจําเป็นที่ต้องจะต้องซื้อดูแลกเปลี่ยนด้วยเงินแต่เงินไม่มีเสียหรือเงินไม่ได้ติดตามไปเสียอย่างนี้ความต้องการของเราจะมีมากเพียงไรและความจําเป็นของเราจะแสดงขึ้นมากเพียงไรในขณะนั้นแล้วเงินจะเห็นเป็นความสาคัญเพียงไรในขณะนั้นนี่มีเราเทียบภายนอกโลกที่ส่อแสแงกันไม่ได้หยุดได้อยู่เป็นกงกักกันทั้งวันทั้งคืน ทั่วโลกดินแดนเพราะอะไรก็ข้อิ่นจําเป็นเหล่าน,นี้ธาตุขันนี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากแม้จะเล็กๆก็ตา,ามภูเขาทั้งลูกไม่ได้มีความจําเป็นอะไรกับโลกทั้งหนาแต่ธาตุขันของแต่ละรายละลายคือของแต่ละคนนี้มีความจําเป็นต่อตนมากเพราะเป็นภาระสาคัญที่เราจะต้องรับดูแลรักษาคุือรับผิดชอบตลอดมาตั้งแต่วันอุบัติจนกระทั่งถึงวันสลายวายชนลงไป จะต้องรัปฏิบัติรักษากันอยู่เพราะเป็นความจําเป็นให้ปฏิบัติรักษาไม่ได้เวลาลองหยุดก็นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งดังที่กล่าวมานี้เราจะเห็นความสําคัญของถึงนั่งมากเพียงไรต้องรู้ขึ้นภายในตัวเองเฉพาะอ,อย่างยิ่งเช่นเราเคยรับทานอาหารวันหนึ่งสามมือ้อแล้ววันนี้ไม่รับเลยไม่รับอะไรทั้งนั้นนอกจากน้ําแล้ว ความมีหัวจะแสดงขึ้นมากมาเท่าไรแล้วอาหารจะมีคุณค่ามากเท่าไหร่นี่ที้ย้อนมาถึงร่านขมาถึงศาสนาศาสนาที่มันมีความจําเป็นบ้างไม่จนเป็นบ้างสําหรับบุคคลหรือไม่มีความจําเป็นเลยสําหรับบุคคลนี่เรามีเหตุผลอย่างไรเราถึงได้คิดอย่างนั้นที่น้ดมเราเห็นเป็นความจําเป็นด้วยกันทางนั้นดังโลกที่มีความจําเป็นผู่ชทั่วหน้ากันดางที่่าวมาแล้ว ศาสนามีความจําเป็นอย่างไรบ้างศาสนาก็คือเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจหรืออาหารคิดอาหารทำนาม,มาทําเป็นอาหารของใจนี่เป็นความจําเป็นหากว่าจําเป็นแล้วพระพุทธเจ้า จะไม่ทรงปราถนาความเป็นศาสนาเพื่อสั่งสอนโลกและพระคอเองก็ไม่ปราถนาเป็นความเป็นปราารพระพุทธเจ้าพเพื่อพ้นจากโลกจากสงสารซึ่งเป็นกองคุกทั้งหมดที่มีอยู่ในสามโลกนี้แล้พระพุทธเจ้าพ้นจากความทุกข์ความทรมานในโลกทั้งสามนี้ไปได้เพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพ,พราะธรรมคือศาสนาในหลักธรรมชาติ การแก้กิเลสแก้ความยุ่งเหยิงแก้ความวุ่นวายทุกประเภทต้องแก้ด้วยหลักธรรมที่เรียกว่าศาสนาถ้ามัน,นี้กรแก้ไม่ได้สำหรับทางด้านจิตใจเราจะเงินทองเข้าของไปแก้จะมีมากน้อยเพียงไรก็เป็นกองเงินกองทองอยู่เช่นนั้นกองทุกข์ก็เป็นกองทุกข์อยู่ภายในใจกองสมบัติก็เป็นกองสมบัติอยู่ภายในใจไม่มีทางที่จะแก้ไขกันได้เลยสำหรับทุกทางใจแต่ธรรมะนี้สามารถที่จะแก้ ฮิโรพลังความทุกข์ภายในจิตใจให้หมดไปได้โดยลำดับเพราะฉะนั้นทำจึงเป็นสิ่งจําเป็นทั่วโลกดินแดนถ้าต้องการความสุขความจเจริญเช่นเดียวกับโลกทั้งหลายนอกจากจะไม่มีความรู้สึกใดๆเช่นเดียวกับหัวตอ่อเท่านั้นศาส,สนาก็ไม่จําเป็นเพราะหัวต่อรับศาสนาไม่ได้ทาบาปทาบุญไม่เป็นแต่นโกสวรรค์ยุคพ,พันปีทุกจิตทุกลางก็ไม่เป็นเพราะหัวตอ่อแต่เราไม่ใช่หัวตอ่อเราเป็นคนทั้งคน เรื่องของศาสนาจิงเป็นเรื่องจําเป็นสําหรับเราหากเราจะพิจารณาตามทางเหตุผลในความรับผิดชอบของเองแล้วศาสนากับเราก็แยกกันไม่ออกเราคือศาสนาศาสนาคือเราเพราะเห็นอะไรถึงว่าอย่างนั้นศาสนาท่านสอนว่าอย่างไรท่านสอนในทางที่จะเป็นเป็นตายเพื่อความปลอดภยัยจากตัวของเราเราเองในเมื่อการแสดงออก ว่าจะแสดงออกมาในทางไหนทางดีหรือทั่วที่จะให้เกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมาต้องอาศัยแนวทางของศาสนาถึงเครื่องพาให้เดินแม้ั้นลำพังเราอันก็เดินไม่ถูกคนเราต้องการความสุขความจเจริญด้วยกันแต่ไปโดนเราตั้งแต่ความทุกข์ความทุกข์เพราะเหตุไรเพราะถ้าเดินไม่ถูกศาสนาจึงลงความจําไปอย่างยิ่งคำว่าศาสนาก็ได้แก่คาสั่งสอน อันนี้พูดอย่างเผลนๆ่าคำั่างๆแยกมาโลกแล้วไม่ค่่ยเป็นเม็ดเป็นหน่วยถ้ามีน้ำหนักเท่าที่ควรธรรมศานาศาสนาจริงไม่ค่อยจะมีความจําเป็นสำหรับความรู้สึกของโลกเราศาสนาจําเป็นแต่ตนเองแต่ถ้าพูดถึงตางหลักธรรมชาติของธรรมที่คําว่าศาสนาดึงออกมาสอนโลกนี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรที่จะเสมอได้นั่นแหละคําว่าธรรมนั่นแหละสาคัญมากศาสนา ธรรมคำสอนคือดึงออกมาจากธรรมนั่นแหละมาเป็นคือเป็นหมายป้ายทางออกไปเป็นแบบแบนแผนถังแสดงออกมาเป็นลักษณะท่าทางอย่างนั้น,อย,น,น,นอย่างนี้นี่เป็นป่ายเหตุาให้ทาอย่างนั้นให้ทําอย่างนั้นแล้วจะประสบพบเห็นผลอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ผลก็คือธรรมผลอันแท้จริงแล้วจิตใจของเรา มีความต้องการความสุขความเจริญอยู่ตลอดเวลาและมีทางที่จะเ้าวไปอยู่โดยลำดับไม่มีทางยับยังย้งว่าจะไม่ไปมาสูกพบนี้แล้วก็ไม่อยู่ยังต้องคิดต้องปุมเรื่องนั้นเรื่องนี้โลกนั้นโลกนี้เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องรักเรื่องทังเรื่องโกรธเรื่องเสียดคิดไปตลอดเวลาไม่ได้หยุดได้อยู่แต่อยู่กับตัวนี่คือตัวตตัวแถลงตัวตั้งหน้าโดยตลอดเวลาแต่วกเียนไปอยู่นั้นพาะหาทางออกไม่ได้ คิดเรื่องอะไรแม้จะเป็นเรื่องความไม่ดีก็ยังต้องทําให้คิดทําให้ชอบให้คิดอยู่บ่อยๆแล้วก็มีความทุกข์อันเป็นผลเกิดขึ้นมาสยู่ตรงเสมอหากว่ามีแนวทางงธรทมเป็นเครื่องทาสอนใหน้เราจะหาอุบายละเบนจากสิ่งนั้นไม่ได้เลยมนุษย์เราจรึงเป็นผู้ควรอย่างยิ่งกับศาสนาสอนให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บา ูวิธีปฏิบัติต่อตอนเองเพราะมนุษย์มีความฉลาดยิ่งกว่าสัตว์ประเภทใดๆทั้งหมดศาส,สนานนจกงเกี่ยงแต่มนุษย์เราถ้าเราเป็นมนุษย์ทั้งคนแล้งศาสนานั้นเป็นยังไงกับเราวันคืนปีเดือนล่วงไปล่วงไปล่วงไปความรู้สึกของเรามีอย่างไรบ้างที่จะตั้างหลักสั้งฐานอันเป็นจริงแน่นหนามันคงคือสาระคุณขึ้นภายในจิตใจเราได้สร้างม,มากน้อยเพียงไร อะไรจะมีความสมบูรณ์ก็ตามสิ่งนั้นก็สมบูรณ์แต่อันไหนที่บกพร่องเส้นสายเช่นธรรมเป็นเครื่องบอกพร่องภา,ายในจิตใจใจต้องจะต้องมีความบกพร่องเสมอทั้งๆ้งที่สิ่งทั้งหลายมีอยู่เมื่อเป็นชนันจุดนี้เราก็ควรจะแทใ้ใจหรือส่งเสริมให้มีขึ้นมากเมื่อมีขึ้นมาแล้วก็ดีถ้ายัางไม่มีก็ควรจะรีบเร่งสังฝายช่างฉันตัง้งแต่บัดนี้เฉพาอะอย่างยิ่งจิตตาภาวนาเป็น,นสิ่งสาคัญมากซึ่งจะทําให้เห็นกระจ ภายในจิตใจของตอนเองเพราะเรื่องนี้อยู่กับตัวการเกิดการตายไม่มีอยู่ในสถานที่ใดยิ่งไปกว่าอยู่ที่จิตตายที่มีไปเกิดที่นั่นตายที่นั่นมาเกิดที่นี่มีอยู่กับจิตนี้ลงเยวะเท่านั้นและการที่จะประคับประคองจิตถ,ถ้าจะเกิดถ้าจะฐานที่ดีคติที่งามน,นี้ต้องประคับประคองด้วยคุณงามความดีการประพฤติตูกให้ดีทวามคินศีลธรรมให้มีขึ้นภายในจิตใจทวายใจของเราจะได้ยึดอันนี้เป็นหลัก ใช่เมื่อมีของดีเป็นเครื่องยึดแล้วก็ไปดีอยู่ดีมีความเป็นสุขจะไปพบกไหนก็ไปเตอะคนมีบุญแล้วไม่ล่มจงแต่คนมีบาปอยู่เฉยๆก็ร้อนนั่งอยู่ก็ร้อนเดินอยู่ก็ร้อนยังไม่ตายก็ร้อนตายแต่ก็ร้อนเพราะความร้อนอยู่กับหัวใจไม่ช่อยู่ได้ที่อื่นใดสี่อื่นเราเคยได้ศึกษาเรียนเราเคยได้ค้นคว้า แต่จิตของเราซึ่เป็นตัวแสดงและครอยอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเดือนเดือนนั่งนอนนี้เรายังไม่ค่อยได้พิสูจน์กันมันคิดเรื่องอะไรบ้างมันคิดหายาพิษหรือหาภัยอะไรมาเผาลนตนเองทั้งวันทั้งคืนนี้เราไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยหาวายแก้ไขและไม่สนใจที่จะแก้ไขจึงต้องแบกแต่ทุกข์ทั้งวันทั้งคืนเดืนเดือนนั่งนอนไม่ว่าจะเป็นชาติทั้นวันใดก็ตามหลีกเล้่นความทุกข์เหล่านี้ไม่ได้เพราะจิตเป็นผู้สร้างขึ้นด้วยกันไม่ใช่ผู้อื่นใดเป็นผู้สร้างให้ แล้วอุบายวิธีที่จะเราจะแก้ไขสิ่งนี้เราจะแก้ไขได้ด้วยวิธีใดหลัหกสำคัญก็คือพยายามฝืนเมื่อทราบแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ดีก็พยายามฝืนแก้ไขไม่ให้เป็นไปตามความอยากความต้องการน,นั้นประการหนึ่งประการสำคัญก็คือฝึกขัดจิตใจธรรมนาของจิตใจต้องมีความคิดความปรุงอยู่เสมบอบ้แรกคองแคนไม่มีอะไรคิดจะ คิดกรตินอย่างรวดเร็วยิ่งก,กว่าใจาแต่เมื่อในอาศัยหลักธรรมมีสติเป็นต้นและมีคำบริกรรมแห่งคำคำใดคำหนึ่งเช่นพุโทโธหรือ,อนาปานสติเป็นต้นเข้าเป็นเครื่องกำกับกายให้มีสติรับรู้อยู่กับคำบริกรรมนั้นๆให้เผลอไปสู่อารมณ์อื่นๆใดทั้งหมดในขณะที่ทำนั่นแหละจิตจะได้รับความสมบงบลงเพราะทำหมดนั้นๆด้วยสติควบคุมเมื่อใจมีความสมบงบแล้วเราก็จะเห็นสาระคุณขึ้นภายในตัวของเราเอง และเราจะได้เห็นโทษแห่งความเพลี่ร่อนแห่งความไม่มีหลักมีเกณฑ์ของตัวถ้าพาม,ม่มีหลักมีเกณฑ์ถ้าเรายังไม่มีสิ่งเทียบเทียงหรือไม่มีหลักประกันบ้างเล็กน้อยมันก็ไม่ทราบว่าอะไรดีอะไรไม่ดมีมันต้องมีสิ่งมาเทียบเทียงมาเป็นคู่แข่งกันนี่ต่ร้อนทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่วันเกิดมาไม่เคยเห็นความเย็นเลยเราก็ไม่ทราบว่าร้อนนี่มันดีหรือไม่ดี เพราะมีอะไรที่จะเป็นเครื่องเชียบกันและเป็นคู่แข่งกันเมื่อเป็นเช่นนั้นเพื่อหาหลักเกณฑ์เราจึงควรอบรมทางด้านจิตใจวันเวลามีอยู่มืดแจ้งมีอยู่ตั้งแต่เราวันเราเกิดมาไม่เคยหายไปไหนเช่อนอย่างมืดในขณะน,นี้วันพรุ่งนี้เช้าก็สว่างขึ้นมา ยี่ไม่เคยหายไปไหนเราจะหาโอกาสกับสิ่งเหล่านี้เราได้ทุกเวลาน,น,นอกจากเราไม่หาถ้าเราไม่หาเราวันเวลาโอกาสจะมียังไงก็ตามความเป็กปอบก็อยู่กับเราความเจ็นมีอยู่กับเราหาไ,ราไม่ได้มนงลาไม่ได้ถ้าเราจะแก้ปัญหานี้ให้ตกลงไปไม่มากก็ตามพอได้สะดุดใจบ้างพอควรใจลุกขึ้นมา คือย้อนต่อสู้กันมัง่งวันไหนก็มีเวลาวันไหนก็มีเวลาไม่ว่าวันนี้วันหน้าเดือนไหนปีใดที่ผ่านมาแล้วก็มีเวลาปัจจุบันวันนี้ก็มีเวลาต่อการอนาคตข้างหน้าก็จะมีเวลาแ้่มีเวลาจริงๆหรืหอถามที่สองลงดีวเวลาตายทำไมมีเวลาน่ะมันได้เวลามานแต่ไหนมันถึงได้ตายเพียงเท่านี้มันก็รกระดุกกรดกและขณะที่ตายแล้วเราจะทำไง เี็นมันมีให้สร้างมาปุถุลาธรรมาปุถุลาธรรมาเอาเงินไปกินไม่เคยหันมันก็ไม่เคประชน์อะไรให้สร้างปุถุลาขึ้นภายในจิตใจของตนให้มีความเฉลียวฉลาดต่อความเป็นอยู่ความเป็นไปของจิตใจนี่แหละคือว่าปุถุลาแท้สร้างความเฉลียวฉลาดขึ้นภายในตนให้เป็นที่มั่นใจได้ในจุดนี้แล้วตายแล้วใครจะปุถุลาไม่ปุถุลาไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรพระพุาธเจ้าสอนให้มีความฉลาดในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่มันแค่ตายแล้วมนมูลภาพปุถุลาธรรมมา วกันไปข้ามไปสวรรค์นิพพานซะจนหมดทังนั้นจะมาปฏิบัติศาสนาให้หนักให้ลำบากทําไมเห่ือนอย่างหลวงตาบัวน,นี่ก็เหมือนกันไม่มาบวชให้เสียดวลาเวลาลำบากลำบ,ลำบนเหนือเกินอ่านแล้วก็บคือบวชพระหัวตาไว้สักองหนึ่งพอจะยกคนคนไสาสวรรค์นิพพานาจะให้หมดสายตายกับพุทธลาธรรมมาพุทธลาธรรมมาเรื่อยยกไปสวรรค์นิพพานกัน้ะหมดแต่นี้มันให้เป็นเช่นนั้นถ้า กุศลธรรมมาคือความฉลาดไม่มีอยู่ภายในติดภายในตัวแล้วแต่ทายังไงไมันก็อย่างนั้นล่ะยกนาศีจำเพิพระไตรปิฎกมาสวด่วนั้นก็นเท่านั้นเนี่ย